อยากให้เพิ่นใส่ใจดูแลตัวใดแด่
ดูแลบ้านเมืองเรานี่แหละ
พิเศษ
แต่บ่อยากให้เพิ่นเปลี่ยนแบบ อั่น ถอนออก อั่น มรดกนี่นะ เพราะว่าบ้านเมืองเรานี่มันก็ พอมีอยู่มีกินแล้ว
เออ
แต่ว่าคันเพิ่นถอนออกเราก็ ก็อาจจะมีคนแบบทุกข์ยากเพิ่มขึ้นอีก
เออ
แม่นบ่
<laughs> คิดว่าเนาะ
<chuckles> คิดว่าแนวนั้น
เออก็ว่าอยากอันน่ะตัวนี้ก็อยากเว้าถึงผู้ที่รับผิดชอบเนาะมรดกนี้ก็ให้อยากลงลกตื่มมานึงเกี่ยวกับเฮือนเก่าแก่บ่อยากให้มากวดกาเบิ่งว่าความช่วยเหลือของเพิ่นหั้นน่ะมีฮอดไส
อืม อือฮึ
แล้วอันน่ะครอบครัวที่เขาเจ้าอยู่เด้เขาเจ้ามีพออยู่พอใช้บ่อีช่วยได้ได้ก็จะได้ก็ควรมาถามไทยเด้ว่าเออจะได้ได้มรดกช่วยกันเด้อเฮ็ดได้วิธีแนวใดก็อยากให้เพิ่นมาช่วยตัวนึงเนาะ
เออ อันนี้แม่น อั่น ตัวด้านของเรือน เรือนมรดกเนาะ
เจ้าแม่นแล้วเป็นมรดกของเราแม่น
ผู้เจ้าของเรือนมรดกเนาะ ได้เนาะ อันคือเราอยากรู้ว่าที่ผ่านมาเอื้อยเคยได้ยินข่าวที่เขาเจ้าเว้าว่า อ่า ยูเนสโกเพิ่นกำลังกะเกียมสิถอดถอนหลวงพระบางออกจากมรดกโลกบ่ เคยเห็นข่าวตัวนี้บ่
บ่ได้ยิน บ่ได้
บ่ค่อยจะได้เบิ่งข่าวเลย
บ่ได้ยินข่าว อ๋อ บ่ได้เบิ่งข่าว คือมันก็จะมีกระแสข่าวในหว่างแล้วเนาะ ที่เขาเจ้าเว้าว่า อั่น ทางยูเนสโกกำลังพิจารณาจะถอดถอนหลวงพระบางออกจากเป็น ออกจากการเป็นเมืองมรดกโลกหั้นนะ เลยอยากถามเอื้อยว่าคันถ้าสมมุติว่ามื้อใดมื้อหนึ่งคันหลวงพระบางเราถูกถอนออกจากมรดกนี่ เอื้อยคิดว่าจะเป็นแนวใด ความรู้สึกของเอื้อยนะ คิดว่าจะเป็นแนวใด
บ่ช่างว่า บ่รู้ว่า
คันถ้าว่าหลวงพระบางบ่ได้เป็นมรดก
บ่ช่างว่า <laughs> เจ้า
จั่งอีว่า โอเคแล้วบ่เป็นหยังเด้อซั้นนะเด้อ
เจ้าเจ้า
สบายดีเอื้อย
เจ้า
มีกล้วยพันธุ์ขายแนวใดน่ะ
เออ อันละพัน หกอันห้าพัน
หกอันห้าพันเอา
นั่นแหละ
เอาห้าพัน โดย อ่า พอดีว่าเรามีคำถามอยากขอถามเอื้อยหน่อยหนึ่งได้ได้บ่ซั้นนะ
เออ <chuckles>
อ่า บ่แน่ใจว่าเอื้อยเคยได้ยินข่าวที่ว่ายูเนสโกเพิ่น อั่น พิจารณาเตรียมถอดถอนหลวงพระบางออกจากมรดกโลกบ่ เคยได้ยินข่าวตัวนี้บ่
คือบ่ได้ยิน
บ่ได้ยินหวะ
นั่นแหละ
ข่าวทางโซเชียลหยังสิได้เห็นเขาเจ้าเอาลง
ก็บ่ บ่ เราบ่ค่อยได้เบิ่งโทรศัพท์อะ
บ่ค่อยได้เบิ่ง
นั่นแหละ
อ๋อ แล้วก็เลยอยากถามเอื้อยว่าคันถ้าสมมุติว่า คันหากสมมุติว่าเนาะ อ่า ทางยูเนสโกเพิ่นหากว่ามีการถอดถอนหลวงพระบางออกจากมรดกโลกนี่ เอื้อยคิดว่าในความรู้สึกเอื้อยคิดว่าจะเป็นจั่งใด
มันก็บ่แม่นแหล้วเนาะ อันนี้มันมีแต่กี้มาเนาะ แต่สมัยแต่กี้มาเขาเจ้าก็ตั้งมรดกแล้วเดะ
เออ เออ เอื้อยคิดว่ามัน คันถ้าสมมุติว่า สมมุติว่าถูกถอนออกซี้เนาะ เอื้อยคิดว่าเรื่องทางด้านการค้าขายเศรษฐกิจบ้านเรานี่ เอื้อยคิดว่าจะเป็นแนวใด
มัน มันก็บ่ดี
อืม
มันก็บ่มีแขก มีคน มีแบบแขกมาต่างด้าวต่างเมืองมาเที่ยวหั้นน่ะ
อืม
เราก็จะขายเครื่องยาก
คือในนามส่วนตัวคือเอื้อยเนาะก็เป็นคนหลวงพระบางเราซี้เนาะเป็นคนเมืองมรดกโลกนี่คันถ้าว่าสิ่งหนึ่งที่เอื้อยอยากจะช่วยในการอ่าแนะนำหรือว่าต่อกับชาวหลวงพระบางเราเองในการปกปักรักษามรดกนี่เอื้อยคิดว่าเราต้องเฮ็ดจั่งใดแด่ในในที่ความคิดส่วนตัวของเอื้อยก็ได้
รักษามรดกโลกหวะ
อ่าเราควรจะช่วยกันแนวใดแด่
ก็ ก็มีแต่ช่วยเฮ็ดบ้านเมืองเราให้มันดีนี่แหล้ว
อืม
เอา ชักชวนแขกที่ว่ามาเที่ยวหลายหลายแบบนี้นะ
อืม
แล้วก็มรดกโลกก็ยังคือเก่า
อ่าอยากฝากหยังถึงหน่วยงานรับผิดชอบด้านนี้บ่อยากให้เพิ่นใส่ใจดูแลตัวใดแด่
ดูแลบ้านเมืองเรานี่แหละ
พิเศษ
แต่บ่อยากให้เพิ่นเปลี่ยนแบบ อั่น ถอนออก อั่น มรดกนี่นะ เพราะว่าบ้านเมืองเรานี่มันก็พอมีอยู่มีกินแล้ว
เออ
แต่ว่าคันเพิ่นถอนออกเราก็ ก็อาจจะมีคนแบบทุกข์ยากเพิ่มขึ้นอีก
เออ
แม่นบ่
<laughs> คิดว่าเนาะ
<chuckles> คิดว่าแนวนั้น
เออๆๆเออ
ตามความคิดของเรา อันนี้เราเป็นเมืองมรดกโลกบ่ แขกมาเที่ยวมาหยังซี้เราก็ ประชาชนเราก็ขายเครื่องได้หั้นนะ แบบคนมาเที่ยวหลายเดะ
อืม แต่คันถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งถูกถอนก็
ถูกถอนเราก็ประชาชนก็อยู่ยากคือกัน
เนาะ
<laughs>
เออ
แม่นบ่
โดย
แบบคนก็บ่มาเที่ยวหลายแม่นบ่เรา เพราะว่าบ้านเราบ่เป็นมรดกโลกแล้วเดะ
ๆเออ เออ
เขาเจ้าก็บ่อยากมาเที่ยวมาชมบ้านเราปานใดหั้นนะ
เออ
อันนี้เราก็ขึ้นมรดกแล้วเดะ
ไปดีขนมนี่ขายแนวใดแม่
เจ้า อันละพันเนาะ
อ่าเอาให้ห้าพันไปเอาตึกคือกันวะโตนี่คือกันอ๋อให้ห้าพัน
อันคือกัน เอาอย่างละห้าพันบ่หรือเอาอันหรือว่าเอา
อ่าเอาห้าพันเอาปนกันก็ได้อือฮึ <coughs> อ่าแม่มาขายซุมื้อเลยวะ
แม่น
อ๋อด้วยพอดีว่าเราอยากขอถามอีแม่นิดหนึ่งได้ได้บ่ซั้นนี่มีคำถามอยากถามนิดหนึ่งอ่านบ่แน่ใจว่าอีแม่ได้ยินข่าวเกี่ยวกับยูเนสโกเกี่ยมกำลังเพิ่นกำลังพิจารณาจะถอดถอนหลวงพระบางออกจากมรดกโลกบ่
ถามหยังน้อ บ่
บ่ได้ยินข่าวแล้วโอ้ว่ะ
บ่ แม่บ่รู้ว่า
น่ะ
แม่นแหละ
ก็เลยว่าอยากถามแม่ว่าคันถ้าอีแม่ได้ยินข่าวแล้วคือเราเป็นคนหลวงพระบางเนาะคันถ้าว่าได้ยินข่าวแบบนี้แล้วคือความรู้สึกอีแม่สิคันรู้ว่ายูเนสโกเพิ่นจะถอดหลวงพระบางออกไปนี่แม่รู้สึกจั่งใดแด่
เขาก็เสียใจแหละเนาะเพราะว่า
<laughs> เสียใจเนาะ
เพราะว่ามันเป็นเมืองท่องเที่ยวมรดกโลกอยู่แล้ว
เสียใจ เออๆๆๆๆ
บ่ได้ยินข่าวแม่ก็บ่ค่อยอันนี้แบบว่ามีลูกค้ามาซื้อเครื่องเขาเจ้าก็บ่ค่อยได้เว้าหยังแต่ว่าซุคนซุบ่ได้สนใจก็เฉยๆแบบว่าหยังบ่มีหยังเกิดขึ้นซี้นะเราบ่ได้สนใจเรื่องแบบนั้นเนาะแล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆหากินไปเรื่อยๆ
อืม อืมๆๆ อืมๆ เออแต่ว่าคันถ้าว่าได้ยินข่าวแบบนี้แม่รู้สึกจั่งใดแด่
ก็เสียใจแหละเนาะเคยเป็นแหล่งท่องเที่ยวมาแล้วซี้นะ
เสียใจเนาะ เออเพราะบ้านเราเองก็เป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้วนี่เนาะ
แม่น
อืม
ก็น่าจะเป็นไปบ่ได้ติที่ว่า การข่าวลือบ่หรือว่าแนวใด
ก็มีมีข่าวแว่วๆมาเนาะเป็นข่าวแว่วๆมา
ก็หั้นแหละ ก็เบิ่งตัวจริงนำเพิ่นเนาะว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดก็เบิ่งต่อไปหั้นแหละเราก็บ่รู้เรื่องหยังดอกแม่เป็นแม่ค้าแม่ก็บ่ค่อยได้สนใจเรื่องนี้
เออ แต่คันถ้าว่าถอนนี่แม่คิดว่ามันมันมันจะกระทบอิหยังใดต่อกับบ้านเราคันสมมุติว่า
โอ้หลายอย่าง
เออเช่นเช่นว่าจั่งใดแม่คิดว่า
เรื่องการทำมาหา
ทำมาหากิน
เติมแขกเข้าสู่บ้านเมืองเราหลาย
เออ
เพราะว่าทุกอย่างบ้านของเราจะเป็นแหล่งหลักของการท่องเที่ยวของต่างเพิ่นจะเข้ามาหลายซี้นะ
เออ
ก็แม่บ่รู้เรื่องหยังดอกแต่ว่าก็เบิ่งๆไปเนาะว่าเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดก็บ่รู้
คันถ้า เออ โดยๆหวังว่าจะบ่ถอนเนาะ
บ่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 ถอน <laughs> บ่ถอนดอก <laughs> เป็นข่าวเป็นข่าวลือซื่อๆบ่ถอนดอก
<laughs> โอเคเออโอเคเข้าใจ โดยๆเข้าใจเด้อแม่เด้อโดยมั่นๆหยังดอกมีแต่ว่าอั่นคืออยากถามเจ้าว่าเนาะที่ผ่านมาหั้นเคยได้ยินข่าวที่ว่ายูเนสโกเพิ่นพิจารณาเตรียมถอดถอนหลวงพระบางออกจากเป็นเมืองมรดกโลกบ่เคย
เจ้า
อ๋อ
เห็นข่าวตัวนี้บ่
ตัวนี้ก็เห็นแต่อันเขาเจ้าลงเฟซแต่เราก็บ่รู้ว่าสิแม่นความจริงหรือบ่
อืม แต่ว่าเคยเคยเห็นเนาะ
แม่นแม่นเห็นตามเขาเจ้าโฆษณาอยู่เฟซ
อืมเราก็เลยอยากรู้ว่าคันถ้าว่าได้ยินข่าวแบบนี้แล้วสมมุติว่าเพิ่นได้มีการถอดถอนหลวงพระบางออกในฐานะที่เราเป็นคนหลวงพระบางซี้เนาะความรู้สึกเรานี่เรามีความรู้สึกว่าจะเป็นแนวใด
ก็ย้านว่าจะบ่มีนักท่องเที่ยวมาหลิ้นหลายแม่นสิเพราะว่าทุกมื้อนี้มันก็จะมีแต่แต่นักท่องเที่ยวที่ว่ามาชมมาเบิ่งแม่นสิ
อืม
ย้านจะแม่นขาดแบบนักท่องเที่ยวนี่หลายกว่า
อืม ย้านขาดนักท่องเที่ยวเนาะแล้วก็เรื่องรายได้อิหยังต่างๆบ่
แม่นแหละ เพราะว่าทุกมื้อนี้เราอาศัยขายรูปจั่งซี้ก็ส่วนหลายจะเป็นแขกต่างประเทศที่ว่าเขาเจ้าซื้อไปเป็นอันของฝากของต้อน
อืมแล้วอั่นคือบัดนี้เนาะก็เลยอยากรู้ว่าคือในฐานะที่เราเป็นคนหลวงพระบางซี้เนาะ
โดย
คันถ้าว่าข่าวตัวนี้มันออกมาแล้วเนาะเรามีหยังอยากอยากจะเว้าว่าในฐานะเราเป็นคนหลวงพระบางเองอยากจะปกป้องกับมรดกเรานี่ในความรู้สึกเจ้านี่เจ้าอยากมีหยังที่จะจะเว้าต่อกับผู้คนหลวงพระบางเราเองนำกันบ่หรือว่าใดซี้นะวิธีในการรักษามรดกช่วยกันซี้นะ
ตัวนี้เราก็บ่ช่างสิว่าคือกัน
อืมคือแนะนำส่วนตัวเราเอาเว้าในความรู้สึกตัวเองก็ได้วิธีในการรักษามรดกเราควรเฮ็ดแนวใดแด่ซี้นะ
ก็บ่ ก็ควรรักษา อั่น เกี่ยวกับวิธีการค้าการขายแบบเครื่องหัตถกรรมของเราเองแม่นสิหลายกว่าแบบ
อืม อืม อืม
เพราะว่า
ส่งเสริมงานฝีมือ
แม่น แม่นแหละ ส่งเสริมงานฝีมือ คันว่าเว้าก็แบบเพราะว่าบ้านเรามันก็มีหลายเนาะ มีแบบแนวแต้ม
อืม
แนวถัก แนวแซว แนว อันปั้นแม่นสิมันก็หลายนะอยากให้รักษาตัวนี้นี้ไว้หลายกว่า
อืม อืม คันถ้าว่าเราอยากฝากถึงหน่วยหน่วยงานผู้รับผิดชอบทางด้านนี้นี่เราอยากจะฝากถึงให้เพิ่นเบิ่งแยงดูแลตัวใดแด่
อ่า ก็อยากให้เพิ่นเบิ่งแยงเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับมรดก
อั่น เรื่อง อั่น ตัวที่เรื่องหัตถกรรมอิหยังนี่แหละหลายเพราะว่า
อืม
เพราะว่ามันก็มีหลายคนที่ว่าบางทีเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดหลัก แล้วเขาเจ้าก็มาเฮ็ดอาชีพเสริม เฮ็ดเวียกเสริมตัวนี้นี่หลายหลายขึ้น
อืม อืมๆ อืมโอเคเข้าใจเด้อ
โด
อ่าอยากถามอันทางอ้ายเนาะว่าอั่นที่ผ่านมาเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับทางยูเนสโกเพิ่นอ่าพิจารณาเตรียมจะถอดถอนหลวงพระบางออกจากเป็นเมืองมรดกโลกได้บ่
อ๋อตัวนี้บ่ได้ยินเพราะว่าบ่ได้เบิ่งคลิป TikTok แด่แล้วก็
เออ
บ่บ่ฮู้ปานใดเนาะเกี่ยวกับตัวนี้เนาะ
เออบ่บ่ได้ยินข่าวตัวนี้
บ่ได้ยินข่าว
อ๋อแต่ว่าคือเราในนามคนหลวงพระบางซี้เนาะเมื่อได้ยินได้ยินข่าวตัวนี้ออกมานี่ความรู้สึกส่วนตัวเราเรารู้สึกจั่งใดแด
เออความรู้สึกของกายก็อยากเสียใจแล้วว่าเราเป็นมรดกเราต้องควรรักษาไว้นะให้ลูกให้หลานเรา
อืม อืม อืม
สืบทอดต่อไปถ้าว่ามันอยู่มรดกมันก็บ่ดีแล้วเพราะว่าเราก็เป็นเมืองเก่าแก่เนาะเพื่อว่าการท่องเที่ยวก็แขกคนก็ได้มาหลายอยากรู้อยากเห็นเพราะว่าหลวงพระบางนี่ก็เป็นเมืองหนึ่งของประเทศลาวที่เป็นเมืองเอกหั้นที่ว่าผู้ใดบ่ได้มาเมืองลาวบ่ได้มาฮอดหลวงพระบางนี่ถือว่าบ่บ่บ่ได้มาเมืองลาวว่าซั่นซะ
อืม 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 อืมแต่ว่าเมื่อได้ยินข่าวตัวนี้ออกมานี่ก็รู้สึกจั่งใดบ่ดีปานใดเนาะ
อ๋อก็ ความรู้สึกนี่ก็บ่อยากดีปานใดแล้วเพราะว่าเพิ่นก่อนเราสิได้เมืองมรดกโลกนี่ก็สมควรแล้ว
เออ
วันทั่วประเทศนี่ก็สมควรหลวงพระบางเป็นอันดับหนึ่งเด้ที่ได้ก่อนหมู่นี่ก็เขาควรรักษาไว้ดีกว่าถ้าว่าบางคนที่ว่าไปเชื่อนำคลิปอ่าหั้นนั้นหั้นนี่ก็ก็บ่ดีแล้ว
เออ อืม อืม
เนาะเออให้ให้ประชาชนเรามันเสียใจเป็นอันนี้นะ
แล้วคือ เออเราอยากให้ทางอ้ายเนาะฝากถึงคือหน่วยงานเนาะคันถ้าว่ามีหยังที่จะฝากถึงหน่วยงานอ่าผู้ที่รับผิดชอบด้านนี้ว่าอยากให้เบิ่งแยงดูแลเกี่ยวกับมรดกโลกเราได้แด่เนาะ
เออก็ว่าอยากอันน่ะตัวนี้ก็อยากเว้าถึงผู้ที่รับผิดชอบเนาะมรดกนี่ก็ให้อยากลงลกตื่มมาหนึ่งเกี่ยวกับเรือนเก่าแก่บ่อยากให้มากวดกาเบิ่งว่าความช่วยเหลือของเพิ่นหั้นน่ะมีฮอดไส
อืม อือฮึ
แล้วอันน่ะครอบครัวที่เขาเจ้าอยู่เด้เขาเจ้ามีพออยู่พอใช้บ่อีช่วยได้ได้ก็จะได้ก็ควรมาถามไถ่แด่ว่าเออจะได้ได้มรดกช่วยกันเด้อเฮ็ดได้วิธีแนวใดก็อยากให้เพิ่นมาช่วยตัวหนึ่งเนาะ
เออ อันนี้แม่นอันตัวด้านของเรือนเรือนมรดกเนาะ
เจ้าแม่นแล้วก็เป็นมรดกของเราแม่น
ผู้เจ้าของเรือนมรดกเนาะ อา
เพราะว่าปัจจุบันนี้ข้าพเจ้าก็ผู้หนึ่งแหละเป็นเจ้าของมรดกนี่แหละ
อ๋อก็คือหลังนี้เนาะเรือนหลังนี้นี่แม่นบ่
ก็ได้สืบทอดนั่นแหละ แม่นแล้วเพิ่น
เออเป็นเรือนมรดกเนาะ
เป็นมรดกคือกันนี่
ตัวนี้ประมาณจักปีล่ะ
เอ่อประมาณอยู่เกือบร้อยปี
โอ้เกือบร้อยปีนั่น
เก้าสิบปลายปีแล้ว
ก็สิบปลายปีแล้วเนาะอ๋อมีตัวใดแด่ที่ว่ารู้สึกว่ามันเริ่มทรุดโทรมหลายแล้วตัวนี้
อ่าก็ส่วนหลายก็แม่นแม่นหลังคาเรือนนี่แหละแล้วก็ฝ้าฝ้ามันจะเป็นอ่าฝ้าจะเป็นฝ้าจอกซี่เก่าอยู่
หลังคา ฝ้าตกซีเก่าก็คือเพิ่นจะเอาหยังเฮ็ดตัวนี้
อ่าตัวนี้เพิ่นจะเอาทรายไปถ่ายถ่ายเพชร
ทรายประทายเพชรยังเป็นคงยังเป็นทรายประทายเพชรอยู่แม่นบ่
ถ่ายเพชรโป๊ก ยังถ่ายเพชรอยู่เทิงนี้มันอยู่
อ๋อตัวนี้ยังเป็นทรายประทายเพชรอยู่แล้วแล้วทางในอะมันจะมีหยังแหน่มีไม้ไม้
อ่ามันจะมีไม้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 เพิ่นจะมาผ่าสั้นๆแล้วเพิ่นไปถ่ายเพชรโท
อ๋อทางในมันจะเป็นไม้แตะแม่นบ่แล้วก็ประทายเป็นผมโอ้อายุเก้าสิบปลายเกือบร้อยปีแล้วเนาะก็เราก็เห็นทางหลังคาแม่นก็อันนี้ก็ฝากถึงหน่วยงานผู้รับผิดชอบเนาะแม่นบ่เพราะว่าตัวนี้มันก็เริ่มที่จะแตกแห้งหลายแล้วเนาะ
แม่นๆ เริ่มแตกเพิ่มแล้วเด้
แตกเคิบหลายแล้ว <laughs> บ่ฮู้ว่าฟ้าลมแรงนี่ <laughs> จะเป็นแนวใดเนาะแม่นบ่
แม่นๆๆก็ก็ก็มีก็มีก็มีเพราะว่าดินขอบเป็นดินเก่าแล้วล่ะเพราะว่าเราก็ได้ซ่อมแซมสองเทื่อแล้ว
ยามฝนนี่รั่วบ่ฝนรั่วบ่ รั่ว อ๋อ อ๋อ
ถือว่า
ดินดินข้อนี่มันเขาซ่อมแซมเองเลย
ของเองเราใช้จ่ายเอง ผ่านมาเพิ่นยังบ่ได้มีอ่า
อ๋อ
การช่วยเหลือเทื่อยังบ่มีพนักงานลงมาตัวจริงเทื่อ
หน่วยงานเออ อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นว่าหยังเพิ่นจะได้เป็นเขตเพราะเขาอยู่เขตสองปัจจุบันนี้เพิ่นเฮ็ดแต่เขตหนึ่งก่อน
โอเค อืม
แล้วเขตสองแล้วเพิ่นก็เฮ็ดนำหลัง
อ่าแบ่งแบ่งเป็นเคสเป็นเคสไปอ๋อโอเคโอเคแต่เขาก็ยังรอท่าเพิ่นมาเบิ่งอยู่เนาะ
แบ่งเป็นเขตแบ่งเป็นโซนไป ก็รอท่าอยู่เขาเฮ็ดไปก็รักษามรดกไว้คือเก่านี่แหละ
โอเค อ่าอ่าอ่า
บ่ได้เปลี่ยนแปลงหยังดอกครับมีแต่ทาสีเก่าๆ
โดยโดย อ่าอันนี้เขาก็ซี่เขามา ใส่ให้มันอัน
อืมพอ
ถ้าเป็นเป็นธรรมชาติเนาะบ่ได้เปลี่ยนแปลงหลายเนาะ
ธรรมชาตินิดนึง
โอเคขอบใจหลายเด้อเด้อขอบใจ ข้อถามอีพอยหนึ่งเนาะที่ผ่านมาไอ้พอเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับว่าทางยูเนสโกเนาะเพิ่นเตรียมถอดถอนหลวงพระบางออกจากเมืองมรดกโลกหรือบ่ตัวนี้ได้ยินบ่
บ่บ่ได้ยินนะ
บ่ได้ยินข่าวนี้ว่ะ
บ่บ่บ่ได้ยินข่าว
แบบเบิ่งทางโซเชียลสิก็บ่เห็นออก
บ่บ่บ่เห็น
แม่นบ่ คือคันถ้าสมมุติว่า หากว่าหลวงพระบางเราเนาะคันว่าทางยูเนสโกเพิ่นได้มีการถอดถอนออกจากมรดกนี้ความรู้สึกอีพ่อนี่คิดว่าสิเป็นจั่งใดในต่อไป
โอ้ก็บ่ฮู้ว่าแต่เรื่องเป็นไปว่าแหละ
เออเรื่องเป็นไปว่าเนาะ
<laughs> เออ เนี่ยนั่นเนาะ
เออ
ข้อยสิฮู้ว่าเพิ่นทอดแล้วก็แล้ว
อืม
สร้างว่า
คือเราโลกคนโลกเราบางที่เรารู้สึกเสียดายบ่คันถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งถูกถอนออก
เออเพิ่นทอดก็เสียดายแท้
อืมคืออีพ่อนี่ประกอบอาชีพขับรถตุ๊กๆนี้มาได้จักปีแล้วตัวนี้
ก็ได้ สิบปลายปีเลย
โอ้สิบกว่าปีแต่ก่อนนั้นเราเฮ็ดหยังได้พอแต่ก่อน
แต่ก่อนก็เฮ็ด เวียกค้าขายแล้วค้าขายแล้วบัดนี้
ค้าขาย ช่วงนี้เป็นได้แขกคนพอมีอยู่บ่
เออช่วงนี้พอมีหลายอยู่
หลักๆส่วนใหญ่มันแขกจากทางใดหลายอ๋อ
มันส่วนหลายคนจีนฝรั่งเนี่ยแล้วก็หลายมีทุกแนวทุกประเภทเลย
จีนฝรั่ง อีพ่อไปรับอยู่คิวรถไฟบ่หรือว่าส่วนใหญ่อยู่เฉพาะภายในเมืองนี่
เออภายในเมืองนี่ก็ไปขี่รถไฟก็ไปซักไปหมดทุกวันขนาดที่มีคนใช้
เอ่อ อ่า อ่า เดี๋ยวเข้าใจแล้วพอเด้อ
ก็
เด้อ
อย่างเดียวเนาะ
เด้อท่องสิบพันมันบ่
เออ
อันไว้พอดีอยากถามแม่นนะอันหนึ่งเนี่ยว่าที่ผ่านมาเคยได้ยินข่าวที่ว่ายูเนสโกเพิ่นเตรียมถอดถอน หลวงพระบางออกมรดกโลกได้บ่เคยเห็นข่าวตัวนี้ได้บ่
บ่บ่
บ่เคยได้ยินวะ
เนาะ
อ๋อ
บ่ได้ยิน
อันคือว่ามันจะเป็นความจริงบ่ข่าวตัวนี้
อ่าเป็นไปบ่ได้ติ
แม่นบ่
เพราะว่ามันอันมันจะได้แล้วเนาะ
อืม เราคือสมมุติว่าคันมื้อใดมื้อหนึ่งหลวงพระบางเราได้ถอดออกจากมรดกอ้ายคิดว่าสิเป็นจั่งใดบ้านเรา
เป็นไปบ่ได้เพราะว่ามันบ่แม่น เพราะว่ามันขึ้นมาจะได้เลย
อ๋อก็คือขึ้นเป็นมรดกแล้วก็
เนาะ แม่น
จะบ่สามารถถอนได้เนาะ อืม ไปสั่งน้ำปั่นเลยเครื่องหนึ่งปั่นรวม โดย ค่ายนี่ต้นเหรอวะ
ขายได้ฮอดเดือนปลาย
อ๋อเดือนปลายให้ก็มาค่ายแสดงว่าแต่ก่อนค่ายอยู่ไส
แม่น อันแต่ก่อนขายอยู่นี่แหละ แล้วช่วงโควิดหั้นไปเฮ็ดเวียกอยู่
อืม
อั่น บ่แก้ว
อ๋อช่วงโควิดอ๋อ
แล้วก็ กลับมา
ห้าก็กลับลูกบ่แก้วมาเฮ็ด โดยเอื้อยอันพอดีว่าอันก่อนที่อันปันหั้นเราว่าสิขออันสัมภาษณ์เอื้อยนิดหนึ่งได้บ่ซั้นนี่
<chuckles>
อ่าคืออยากถามว่าที่ผ่านมาหั้นอั่นเอื้อยเคยเห็นข่าวที่ว่ายูเนสโกเนาะเพิ่นพิจารณาเกี่ยมถอดถอนหลวงพระบางออกจากเมืองมรดกโลกบ่เห็นข่าวตัวนี้บ่
อ๋อ ได้ยินเขาเจ้าลมกันแต่บ่ได้ บ่ได้เบิ่งข่าวนะได้ยินที่ว่าเขาเจ้าย่าง
ได้ยินได้ยิน อ๋อ
ตามนี่แหละ เขาเจ้า
ได้ยินส่วนใหญ่คนลมกัน
ได้ยินเขาเจ้าเว้าอยู่ เขาเจ้าลมกัน
อืม เอื้อยเอื้อยได้ยิน ตอนเอื้อยได้ยินตอนนั้นเอื้อยรู้สึกจั่งใด ภายหลังได้ยินเขาเจ้าลมกันรู้สึกว่าจั่งใดเดะ
ก็ ก็เราก็บ่ใช่ว่า เพราะว่าเรา เราก็หาเงินนำ อั่น นักท่องเที่ยวเนาะ บ่รู้ว่าเพิ่นเอาออกจากมรดกแล้วบ่รู้ว่าสิมีนักท่องเที่ยวมาคือเก่าบ่
โดย
เราก็
เออ
เราก็คิดคิดอยู่ เพราะว่าเราหาเงินนี่เราก็ส่วนหลายเราก็อาศัยขายให้ต่างประเทศเขาเจ้าเข้ามาเที่ยวแล้วเขาเจ้าก็มาซื้อมาย่าง โดยเฉพาะแถวนี้แบบนักท่องเที่ยวจะมาหลายเนาะ แต่ว่าเราก็แล้วแต่เลย
เออ
เรา เราก็บ่รู้ เพราะว่าเราคนเดียวแล้วเราก็เฮ็ดสุดความสามารถแล้วเนาะ แต่ว่าคนอื่นอื่นเขาเฮ็ดแนวใดเราก็บ่รู้
อืม อืม
แล้วเป็นหยังเพิ่นถอนออก อันนี้เราก็บ่ได้เบิ่งข่าว เราบ่ได้ชัดเจน เรามีแต่ได้ยินเขาเจ้าลมกันซื่อซื่อ
อืม อืมแต่รู้สึกใจหายบ่คันว่าอี
<chuckles> ก็คิดคิดอยู่ก็รู้สึกใจหายอยู่
เออ
แต่ว่า
เออ
เราก็บ่ช่างตัดสินใจ
อ่าเราคือแบบสมมุติว่าคือในความคิดของเอื้อยเนาะเอื้อยอยากมีหยังอยากจะฝากถึงแบบ หน่วยงานบ่หรือว่าผู้ที่ เกี่ยวกับรับผิดชอบมรดกนี่อ่าให้ให้ช่วยเหลือปกปักรักษาจั่งใดช่วยกันได้เจ้า
แม่น ความจริงก็อันนี้ก็หมดทุกคนหั้นแหละ เราก็
อืม
เป็นหน้าที่นำกันเนาะ เรารักษาให้มันได้เป็นมรดกไว้คือเก่า สิให้ได้มีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวบ้านเราหลายหลายซี้
อืม
มีคนเข้ามาแล้วเราก็ อั่น ขายเครื่องขายของอิหยังซี้มันก็ส่วนหลายมันรายรับมาจากนักท่องเที่ยว อยากให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามา
อืม อืม ก็ก็เอื้อยคิดว่าข่าวนี้มัน มีความเป็นมูลความจริงบ่หรือว่าเป็นจั่งใดคิดว่า
เราก็บ่มั่นใจว่ามันมันจริงบ่ว่าเพิ่นสิถอนออกแท้บ่หั้น
เออ
เพราะว่าเราได้ยิน อั่น เขาเจ้าลมกันซื่อซื่อ เราก็บ่ได้เบิ่งข่าว
เออ
เพราะว่า
เออ
บ่ค่อยมีเวลาเบิ่งแด่น่ะ ตื่นมาก็มีแต่มาขายเครื่องแลงค่ำมาแล้วเราก็มีแต่กลับบ้านก็
เออ เออ
เบิ่งลูกเบิ่งครอบครัวเจ้า
แต่หวังว่าหวังว่าจะบ่ขอให้เป็นจริงเนาะ
เจ้า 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 <chuckles>
<chuckles> โดยๆๆ